นะครับให้ดวงตาพญายมที่เราจะนำมาให้ท่านประสิทธิ์ประสาทนะมีมนต์ขลัง
อืม
นะครับมีความศักดิ์สิทธิ์
อืม
นะ พุทธังเปิดธรรมังเปิดสังฆังเปิดเปิดพรหมโลกเปิดเทวโลกเปิดยมโลกเปิดมนุษย์โลกเปิดโลกบาดาลเปิดแผ่นผืนพระสุธาเปิดมหาสมุทรเปิดท้องฟ้านภาอากาศเปิดเมืองบังบดเปิดทุกภพภูมิสถานเปิดด้วยอริยทรัพย์ทั้งเจ็ดในพระพุทธเจ้าอันมีศรัทธาศีลหิริโอตปะสุตตะจาคะปัญญาสัตตะอาวุธานังเอเตสังอานุภาเวนะสัตตะอาวุธานังด้วยเดชคาถาสัตตะเทพพระอาวุธข้าขออัญเชิญความศักดิ์สิทธิ์ของอาวุธทั้งเจ็ดประการอันมีวชิราวุธของพระอินทร์กระบองท้าวเวสสุวรรณดวงตาพญายมดวงตาพญายมดวงตาพญายมบ่วงบาเท้าอารวกยักษาจักราพนารายมหาสังพนารายดอกบัวปทุมมาศพระแม่ลักษมีจงมาสถิตเป็นอาวุธในกายของพวกข้าพเจ้าขอให้องค์พญายมจงประสิทธิ์ประสาทต่อองค์ยมนัสสะในยนาวุธทางซึ่งเป็นอาวุธของพญายมประสิทธิ์ประสิทธิ์ประสาทวิชาและประสิทธิ์ความขลังความศักดิ์สิทธิ์ให้กับดวงตาพญายมที่พวกข้าพเจ้าถืออยู่ณที่แห่งนี้ณปัจจุบันนี้เวลานี้ด้วยการบัดนี้ด้วยเถิด